ครับก็สวัสดีนะครับมิตรรักทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องวิศวกรบ้านนอกนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่ นะครับ พี่น้องแต่ก็อย่าท้อถอย อันนี้ถามหน่อยเครื่องยี่ห้ออะไรครับ กี่แรงอะนะครับ เนาะพี่น้อง ก็ ดูแลกันด้วยนะครับ ยี่ห้ออะไร การซ่อมบำรุงยังไงเออผลิตมาจากไหน นะครับ ส่วนนี้ก็คือ สินค้าที่เราผลิตอยู่นะครับพี่น้อง ก็ ให้พี่น้องเดาดูนะครับว่า ไอ้เครื่องตัวเนี้ย ใช้ทำอะไร นะครับ การออกแบบในลักษณะเนี้ยเราจะไปใช้ทำอะไร นะครับ มันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะให้ผมบอกว่าเครื่องตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ พี่น้องก็ต้องบอกผมด้วยว่าไอ้เครื่องนั้นน่ะยี่ห้ออะไรอะกี่แรงเออ ผมไม่เห็นอะไรสักอย่างในนั้นเลย ยี่ห้ออะไรกี่แรงผลิตจากประเทศไหนเออสเปคช่วงชักขนาดลูกสูบอะไรเงี้ยเนาะข้อมูลพวกนี้มันมันน่าจะเป็นข้อมูลเปิดเผยได้ครับ ผมก็ยังเปิดเผยเลย แต่ผมยังไม่เฉลยว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ย จะทำอะไร นะครับ จนกว่าพี่น้อง จะได้ดูคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ